ต่อนานมาก ตอนนี้นะคะก็เข้าสวนสัตว์มาแล้ว ตอนนี้ก็ว่าจะไปแล้วแต่ว่าลืมสลือเพิ่งตื่น คือแบบมันมีสระว่ายน้ำใช่ไหม แต่ว่าแม่ไม่ให้ว่ายน้ำเพราะว่าเอาชุดมาแล้วแต่ไม่ว่ายน้ำเพราะว่าเอาชุดมาน้อยอ่ะคือแบบไม่แบบงอนมากเลย แต่ว่าก็แบบว่าคิดว่ามีอะไรเยอะแยะคือตอนเนี้ย เราแบบ นั่งแบบไม่ข้างพ่อแม่อะเธอเรามองทุกอย่างไปรอบลื่นคือแบบมองตามเขาไปอ่ะ ตอนนี้ก็ถึงอะไรไม่รู้แต่ว่าคิดว่าเขาคือป้ายบอกให้ว่าตอนนี้ใกล้ถึงสวนสัตว์แล้วนะ ถึงสัตว์แล้วมีกอริลลา <laughs> มีช้างนะคะ แล้วก็มีอะไรเต็มเลย ตอนนี้นะคะเราคือเราไม่ได้ดูอะไรอย่างหนึ่งก็คือ คือเราไม่ได้ดูลิง แต่ได้ดูชะนีนะชะนีแทนลิง นะคะ คือชะนีบางตัวก็โดยโดนไปแล้ว ที่แบบทำรักษาคือเราได้ยินแบบพูดแบบสงสารลิงมาก สงสารจนไม่แบบ ไม่อยากให้ลิงเป็นแบบนั้นคือมันเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ใกล้ถึงแล้วต้องมาเข้าเรื่องแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ ที่เราจะลงตอนนี้ก็ จะมาดู หมีนะคะหมีดำ นะคะ ตอนนี้หมีดำก็ว่าไม่รู้จะทำอะไรก็ คือแบบเดินไปเดินมาตรงหินตรงนั้นน่ะ ว่าจะไปดูที่อื่นบ้าง ตรงอื่นเราจะเดินไปแล้วนะ ตอนนี้คือมาดูอีกฝั่งหนึ่งน้องกำลังมากินแบบเป็นอะไรที่แหละที่อยู่ในน้ำน่ะ ที่ปลาชอบอยู่ด้วย แล้วก็มีนกแล้วก็มานกนะคะ นกแท้อะไรแบบนี้ คือโซ่คือหนักมาก ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ตอนนี้คือ ก็ถึงแล้วนะคะ นี่มีนกอะไรเยอะแยะแต่นี่จับชื่อไม่ได้ ตอนนี้ก็คือเราเหยียบขี้นกไปแล้ว เอ้ยขี้ไก่สิ มันมีไก่ด้วยนะ แต่เราไม่เห็นไก่ก็คือ แม่คือไม่ถ่ายไก่จ้า ไก่จะอะไรไม่รู้คนเห็นแวบๆไม่ไก่อะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังไปนะคะ ต่อมาคือแบบว่าจะไปดูนกนะ แต่ว่าตอนนี้เห็นห่านนะ แต่ห่านมีตัวเดียวทุกคน เออแบบน้ำก็แบบยังไงไม่รู้อะแต่ว่าตอนนี้มาฝูงนกแล้วนะ คือฝูงนกคือแบบ ตอนนี้ก็มาถึงมดใหญ่อะไรแบบนี้ มดยักษ์อะไรแบบนี้ มันกินมดอะ แต่ว่าต่อมาถึงแรดแล้วนะ ไม่ให้เต้น ก็เต้นไปจ้า เต้นกับแรด ตอนนี้ถึงหนูชอบแรดแล้วจ้า ตอนนี้คือถึงแรดจริงๆแล้ว ตอนนี้ก็จะไปแรดแล้วนะ ต่อมาเนี่ย ว้าว แรดคือตัวแบบเขาไม่ล้างแรดให้เลยเหรอ แรดน่าจะไปเล่นขี้โคลนมานะเนี่ย ต่อไปเป็นสิงโตเพศเมีย ตอนนี้นะคะ ถึงสิงโต ทุกคนเห็นสิงโตไหมตัวขาวๆอ่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นฮิปโปนะเนี่ย แต่ว่ามีฮิปโปหลายที่แหละ ต่อไปเราจะข้ามไปเพื่อไปดูสิงโต ตอนนี้คือเดินไปเพื่อไปดูสิงโต หาสิงโตไม่หนูนั่นไงสิงโตอยู่ตรงนั้นยังไม่มีแบบหนูอะไรแบบเนี้ย ต่อมา มันคือตัวอะไรไม่รู้แต่จำมันคือเออมันคือเนื้อเป็นเสือ เสือเขาให้อาหารได้ด้วย แต่ว่าตัวที่เขาให้เป็นบุฟเฟ่อะเขาคิดว่าให้เป็นบุฟเฟ่ เสือมันไม่กินอ่ะตอนแรกอ่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มาดูจระเข้อันนี้คือทุกคนเห็นว่ามันจะงับขนมเราแต่ไม่ใช่ค่ะมันหลับค่ะ อันนี้คือแบบเป็นตัวอะไรไม่รู้ แต่ว่า อันนี้ก็ไม่รู้มันคือตัวอะไร แต่ว่าอยากรู้แต่ว่าเราอันนี้คือเห็นเขาเข้ามาว่ามีคนเป็นแต่มีคนขึ้นยืนตรงนั้นแค่คนแบบสามตัว ทำอะไรไม่รู้ตอนนี้มาดูฮิปโปอีกรอบหนึ่ง เห็นฮิปโปไหมทุกคนตัวบักเลอร์โอ้ยตัวบักใหญ่โอเคนะพูดผิดอ่ะเป็นคนอีสานตอนนี้นะคะ ก็เลยมาต่อมาก็คือเรามาเพื่อมารอรถนะคะ ให้รถมารับตอนนี้นะคะ เรามาให้ตอนนี้เพราะว่าตอนนั้นไม่มา ตอนนี้ก็ให้นะคะ ตอนมาคือคันมันคายมาก ตอนนี้ก็ให้ไปแล้วตัวหนึ่ง แบบอร่อยไหมนะ ต่อมานะคะก็คือคือแบบไม่อยากลงนะ ตอนนี้คือถึงหมู่ฟางแล้วฟางคือแบบเอ้ยกวางสิ ให้อาหารกวางได้นะนี่ แล้วก็ให้คือเรากลัวกวางอ่ะ แล้วคือแบบอยากให้กวางนะ แต่ว่ากวางมันแบบตามมาแล้วคือกลัวกวาง คือชอบกวางนะ แต่กลัวกวางนะ โอเค ก็คือแบบอยากให้อาหารกวางอะไรแบบนี้ แต่ว่ากลัวกวางเนอะ อืม ต่อมานะคะ ก็ ถึงที่เราชอบแล้วก็คือช้าง คือเราชอบช้างมาก คือแบบมีสองตัวนะ ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวทางนู้น ทางเนี้ย คือน้องตัวนั้นข้างซ้ายอ่ะ มีเต้นอย่างเดียวคือเต้นแบบให้ลีลาอะไรแบบเนี้ย ให้ตอนนี้ก่อน ตอนนี้ก็เต้นอยู่น้อยๆ คือทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย